สวัสดีครับผมสไปซ์นะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันนะฮะในแบบฉบับของผมเนาะ จะถูกผิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ โอเคมอไซค์ของผมก็เป็น er6n เนาะคันนี้เป็นโมเดลปี 2016 นะครับ ระยะทางที่ใช้ไปก็อยู่ที่ประมาณ 56,000 กิโลแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมาถึง รอบที่ต้องทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง วันนี้ผมใช้มันเครื่อง MOTUL นะครับ เป็นรุ่น 7100 รหัสก็ 10W50 นะฮะ แล้วก็ ผมก็จะเปลี่ยน ตัวกรองน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่สำคัญก็มี หนึ่งก็คือเป็นตัวถังนะครับที่ เอาไว้ ใส่น้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วนะครับก็อีกตัวนึงเป็นกรวย ที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็ประแจ ขันกรองน้ำมันเครื่องนะครับ โอเค ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะ สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้สักประมาณ 1-2 นาทีนะครับ เพื่อให้อุณหภูมิของน้ำมันเครื่องเนี่ย มันร้อนสักนิดนึง โอเคช่วงที่รอ warm เครื่องนิดนึงนะครับเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องตัวเลขของตัวน้ำมันเครื่องนะ ผมแบ่งให้ เข้าใจง่ายๆนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ค่อยรู้นะครับ คือผมแบ่งเป็น2ชุดเนาะชุดแรกเป็นตัวคู่หน้าเป็น 10 บิลนะครับคู่หลังเป็นตัว5หน้า 50 เลขชุดแรกเนี่ยเป็นค่าของการทนความร้อน และตัวหลังเนี่ยเป็นของค่าความหนืดนะครับ สำหรับในบ้านเราเนี่ยไอตัวค่าทนความร้อนเนี่ยไม่ต้องสนใจครับก็เอาเป็นว่าใช้ตัว 10W ไป ส่วนไอ้ค่าความหนืดเนี่ย ต้องดู spec sheet ของรถแต่ละคันนะครับคืออย่างผมเนี่ยเป็นสเปคเนี่ยมันอยู่ที่ 10W 40 แต่ผมเนี่ยเพิ่มความหนืดเป็น 50 เพราะว่ารถคันนี้มันใช้มานานแล้วนะครับแล้วก็ เลขไมล์ค่อนข้างเยอะ 50,000 กว่ากิโลแล้ว ผมคิดว่า ความเสื่อมของตัวน้ำมันเครื่องนะครับ ไอ้ความเสื่อมของตัวเครื่องเนี่ยมันก็มีค่อนข้างสูงเนาะ ผมก็เลยคิดว่าเพิ่มค่าความหนืดของตัวน้ำมันเครื่องไปเนี่ยมันน่าจะ ช่วยในเรื่องของเครื่องยนต์ได้ดีกว่านะครับ ผมถึงเลือกใช้ตัว 10W50 นะ โอเค ก็เปลี่ยนครั้งนึงเนี่ยใช้2ลิตรนะ แล้วทุกครั้งเนี่ยผมจะเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องไปด้วย นะครับ โอเค สำหรับตัว er6n นะครับ ก็จะมีอกล่างนะ จะมีน็อตยึดทั้งหมด4ตัวนะครับ แล้วก็ขันออกมาเลย รถรุ่นอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ คือถ้ามีตัวแฟริ่ง ที่มันขวางการทำงานของเราในการเปลี่ยน กรองน้ำมันเครื่องเนี่ย ก็ถอดออกก่อนนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวไปถอดอีกด้านหนึ่งนะ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็หลังจาก ถอดอกออกแล้วนะครับ เราก็ต้องมาถอดตรง น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนี่เราใช้บล็อกเบอร์ 17 นะครับ โอเค ถอดได้เลยฮะ ขันให้หลวมหน่อยได้ครับ แล้วก็ ค่อยๆถอดออกเนาะระวัง น้ำมันเครื่องตรงนี้ด้วยแล้วกัน โอเค ก็ปล่อยให้น้ำมันเครื่องไหลไปก่อนนะครับ เราก็ มาถอด วัดตรงนี้ออกโอเค ก็ทำความสะอาดนิดนึง ระวังอย่าให้อะไรมันตกเข้าไปนะครับ อันดับต่อไปนะครับก็เป็นการถอดกรองน้ำมันเครื่องนะ คือผมใช้ประแจโซ่ในการถอดนะครับ โอเคพอใส่ให้พอดีเสร็จปุ๊บก็ กด ขันออกโดยการทวนเข็มนาฬิกานะครับ โอ้ ปล่อยให้มันเครื่องไหลมาได้สักพักนึงนะครับ ก็ พยายามยกตัวรถช่วยด้วยแล้วกัน มันจะได้ เขย่าเอาน้ำมันที่มันค้างอยู่ออกมาให้หมดนะครับ ออกมาให้เยอะที่สุดนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ น้ำมันเครื่องก็ไหลออกมาหมดแล้วนะฮะ เราก็เช็ดทำความสะอาดที่ปาก ท่อนิดนึง แล้วก็ขันน็อต ปิดกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ระวังแหวนนี่ด้วยนะ ก็เอาบล็อกย้ำเข้าไปนิดนึง โอเค แค่นี้นะครับท้ายต่อไปเราก็จะไป ใส่ตัวกรองน้ำมันเครื่อง ในลำดับต่อไปนะครับ เมื่อเรา ปิด น็อตถังน้ำมันเครื่อง ฝั่งด้านซ้ายแล้วนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องเนี่ย ถ่ายออกมา เรียกว่าหมดแล้วเนี่ย เราก็จะมาเตรียม ตัวกรองน้ำมันเครื่อง โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะใส่น้ำมันเครื่องเข้าไปที่กรองนิดหนึ่งนะครับ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ โอเค ครับ ใส่น้ำมันเครื่องเข้าไปเสร็จก็ เหมือนเดิมครับทำความสะอาดตรง ปาก ที่ใส่น้ำมันเครื่องก่อน แล้วก็ปิดเข้าไปเลยครับ โอเค ระวังเรื่องเกลียวนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะใช้มือขันนะครับ พยายามขันให้แน่นที่สุด โอเค ไม่ต้องใช้ ประแจช่วยขันนะครับ เอาแค่แรงตึงๆจากมือเราก็พอ สิ่งสำคัญก็คือมืออย่าลื่นนะครับ ขันให้ตึง โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็ มา เติมน้ำมันเครื่องลงไปที่ถังได้เลย โอเค ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ ใส่น้ำมันเครื่อง ได้เลย ปริมาณน้ำมันเครื่องที่ใช้นะครับ ER6N ใช้อยู่ที่ 2 ลิตรนะครับ โอเค ขวดแรกหมดนะครับ ใน spec sheet จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ 1.9 ลิตรนะครับ หลังจากที่เติมเสร็จเรียบร้อยก็เช็ดทำความสะอาด แล้วก็ปิดฝาไปเลยนะครับ โอเคหลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อย่าเพิ่งปิดอกล่างนะครับยังไงลองมา สตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้สัก1นาที2นาทีแล้วมาดู ระดับน้ำมันที่ตาแมวอีกทีนึงกัน ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จเนี่ยผมจะยังไม่ ใส่อกล่างนะครับผมจะสตาร์ทเครื่องแล้วก็ ให้เขาทำงานทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาทีนะครับ แล้วเราจะมาเช็คกันที่ระดับตาแมวข้างล่างนี้ ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราตั้งรถให้ตรงครับแล้วเรามาดูระดับ น้ำมันเครื่องที่ตาแมวกันว่าจะอยู่ใน ระดับไหนนะครับ จากที่เห็นนะครับคือน้ำมันเครื่องเนี่ยมันอยู่ในที่ขีดด้านบนเนาะ อยู่ในระหว่างขีดเนี่ยผมก็ถือว่าโอเคนะครับ หลังจากที่เราได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะแล้วก็ สตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้ 1-2 นาทีเพื่อที่เช็คระดับ น้ำมันเครื่องที่ตาแมวนะครับเรียบร้อยเราก็ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการประกอบ กลับเข้าไปที่เดิม เพื่อการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยครับมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ คือผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะทำกันเองได้ อีกอย่างหนึ่งอุปกรณ์เนี่ยก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับก็มีแค่ไขควงที่มันไขในตามจุดต่างๆแล้วก็ อาจจะต้องหาประแจโซ่ ที่มาขันตัวกรองน้ำมันเครื่อง อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แล้วก็ส่วนใครมีข้อเสนอแนะหรือมี ไอเดียอะไรในการแนะนำผมเนี่ย ผมอาจจะทำอะไรผิดพลาดหรือขาดตกอะไรส่วนไหนไปเนี่ย ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถือว่าเป็นการแชร์ข้อมูลกันแล้วกัน โอเค สุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ยังไงก็ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ